สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพ่ยเองค่ะ วันนี้เห็นหลายอย่างเลย วันนี้เพ่ยจะมาพูดถึงลำดับของการใช้ skincare ตั้งแต่ step การล้างหน้าไปจนถึง step การ ตั้งแต่ step เริ่มต้นก่อนล้างหน้าอะไรอย่างนี้ค่ะ ไปจนถึงการนอนประมาณนี้เนาะ โอเค เริ่มต้นเลย เพราะว่ามีหลายคนที่ถามเข้ามาว่าใช้ตัวไหนก่อน ตัวนั้น ตัวนี้ ตัวนั้น แล้วยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะได้ให้ฝึกดูนะคะว่า เขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองมีอ่ะ แต่ละตัวเนี่ยควรจะใช้ลำดับยังไงอย่างนี้เนาะ จะได้ไม่มีปัญหาในการใช้ค่ะ โอเค เคลียร์ก่อน เยอะเลย โอ้ยวันนี้ ก็เริ่มต้นในการทำความสะอาดดูแลผิวหน้าก็จะเริ่มต้นที่ พอเรากลับมาเสร็จปุ๊บ หลังจากกลับมาแล้วก็ต้องล้างหน้า เขาเรียกว่าต้องเช็ดเครื่องสำอางก่อน เราต้องเช็ดเครื่องสำอางด้วยพวกกลุ่ม cleanser เนาะ แล้วก็ใช้พวกกลุ่ม cleanser บางคนก็จะเป็นน้ำแบบนี้ บางคนก็จะเป็นแบบ oil อะไรก็แล้วแต่ step หนึ่งผ่านไป ปุ๊บ เดี๋ยวเราจะพูดถึงลำดับของการใช้ก่อน แล้วพอสุดท้ายเราจะพูดถึงว่าแล้วยาจะใช้ตอนไหนแบบนี้เนาะ พอเราเช็ด cleanser เสร็จ ก็มา step ของการล้างหน้า การล้างหน้าก็จะมีพวกกลุ่ม face wash ต่างๆ ก็สบู่หรือพวกกลุ่ม cleanser ใดๆ แอบบางยี่ห้อนิดนึงเพราะมันเยอะเดี๋ยวจะงงว่าแยกประเภทกันไม่ถูกอะไรแบบนี้ พอเราล้างหน้าเสร็จปุ๊บ มาใช้พวกกลุ่มโทนเนอร์ โทนเนอร์บางคนก็จะเป็นอย่างอื่น อันนี้ก็ แอบปิดแต่ก็น่าจะรู้เนาะ นี่น้ำเกลือ โทนเนอร์ก็ช่วยในเรื่องของการปรับค่า pH ในใบหน้าด้วย แล้วก็เช็ดทำความสะอาดอีกรอบนึงด้วยแบบนั้น เสร็จปุ๊บ แล้วก็จะมากลุ่มของการทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวละ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวก็จะเป็นในกลุ่มของ ถ้าไม่พวกความขาวกระจ่าง ก็เป็นพวกมอยเจอไรเซอร์ความชุ่มชื่น หรือว่าจะเป็นพวกกลุ่มของลด anti aging พวกกลุ่มของลดริ้วรอยอะไรอย่างนี้เนาะ แล้วคราวนี้สมมติบางคนเนี่ยถอยมาเยอะมาก มีหลายกลุ่ม คราวนี้ใช้กันไม่ถูก ไม่รู้ตัวไหนก่อนตัวไหนหลังแบบนี้เนาะ โอเค เวลาเราทาเนี่ยให้เราลำดับในการทาให้เราดู ลักษณะของเนื้อ texture ของมันว่าอันไหนเบาบางสุดอะลงอันนั้นก่อนแบบนั้น ถ้าอันนี้ก็ดูจากอันนี้ง่ายๆ เดี๋ยวจะทดลองให้ดูเนาะ คือ serum จะติดอยู่นิดนึงพอดีว่าเพ่ยไม่มี serum ให้ดู serum กับ essence เนี่ยจะเป็นเนื้อที่ค่อนข้างเบาบางเบา แต่ว่า essence จะบางกว่า ดังนั้นสมมติมีทั้ง serum ทั้ง essence ก็ให้ลง essence แล้ว essence serum กับ essence เนี่ยบางยี่ห้อก็ใส บางยี่ห้อก็จะขุ่นเนื้อขุ่นๆให้ลงเนื้อใสก่อน นี่เดี๋ยวให้ดูนะลักษณะของเนื้อ คือถ้า essence เนี่ยเวลาเท ตรงไหนชัดบ้างอะเทตรงนี้ก่อน นี่เห็นไหมใสจึ๊กเลยเนี่ยนี่ ทาก่อนแล้วความห่างของแต่ละตัวไม่ได้ต้องซีเรียสแค่ว่ารู้สึกว่ามันแห้งอะมันแห้งมันซึมแล้วอะก็ลงต่อได้เลยอ่ะนี้ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเพื่อนลงต่อเลยนะคือจริงๆมันอาจจะต้องรอนานกว่านี้ให้แห้งอะไรเงี้ยคราวนี้ก็จะเป็น essence เหมือนกันแต่คราวนี้จะเป็น essence กลุ่มที่ข้นแล้ว ตอนนี้จะเป็นเนื้อข้นๆนี่เห็นไหม essence นี้จะเป็นเนื้อข้น พอลงใสแต่ก็ลงข้น นี่เห็นไหมมันก็จะข้น จริงๆถ้ามี serum ด้วยก็ serum กั้นตรงกลาง อาจจะต้องดูเนื้อ serum กับ essence ว่าอันไหนข้นกว่าก็ไออันไหนบางกว่าก็ลงกันที่บางก่อนแบบนั้น เสร็จ คราวนี้ พอเป็นพวก serum essence คราวนี้ gel เนื้อ gel ก็จะเริ่มข้นขึ้นละแต่ว่า มันก็ยังมีความ บางความเหนียวที่น้อยลงอยู่เห็นไหมเห็นเนื้อไหม ค่อนข้างที่จะบางทา นี่ ทาไป ลำดับต่อไปก็จะเป็นกลุ่มของ lotion ดูเนื้อ lotion นะ คราวนี้เราจะไม่ได้พูดถึงลักษณะของแต่ละยี่ห้อหรอกแต่ว่าเราจะมาพูดให้ฟังว่านี่มันต้องรอนานเลย มันไม่ค่อยเริ่มมันก็จะเริ่มแบบ การแห้งก็ช้าลงละจะเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึง โอ้โหพอ lotion เนี่ยจะเริ่ม ไหลออกมาเยอะมากนี่ lotion ดูเนื้อ lotion มันจะเริ่มข้นขึ้นอย่างเงี้ยนะ ทาจ้า มี lotion คราวนี้ก็มาถึงตัวที่ข้น เริ่มข้นหนักละก็จะเป็นครีม อันนี้เป็นครีม ที่พูดมานี่คือไม่ใช่ยานะเป็นพวกแบบกลุ่มประทินผิวบางคนก็จะมีแบบครีมกระปุกมีอะไรเงี้ยเยอะแยะ ก็แล้วก็ซื้อกันใช้กันหลายตัวคราวนี้เรียงลำดับไม่ถูก นี่พอเห็นเนื้อครีมไหม เนื้อครีมจะข้นขุ่นมากเนี้ยค่ะ เป็นกลุ่มแบบค่อนทางน้ำมันนี้เนาะบางคนหน้ามันๆก็เลยไม่ค่อยแนะนำให้ใช้ตัวเพ่ยเองเพ่ยก็ไม่ค่อยได้ใช้ตัวครีมเท่าไหร่เพราะมันชอบอุดตันเพ่ยจะใช้พวก essence มากกว่า แต่อันนี้แล้วแต่คนแล้วแต่คนก็จะเป็นเนื้อครีมนี่ก็จะเรียงลำดับแบบนี้เห็นไหม จำได้ปะมีอะไรมั่ง ขาด serum แบรนด์นึงเพราะเพ่ยหาไม่ได้เพ่ยไม่ได้ใช้ <laughs> นี่ essence essence ขุ่น essence ใสมี serum ไม่มีอย่างนี้ นี่เราเรียงตามความเบาของ texture เลยใช้ยังไงก็ประมาณนี้ระยะห่างก็คือให้พอแห้งให้พอซึมอย่างนั้นไม่ได้ต้องซีเรียสมากนะเนาะเสร็จปุ๊บพอประทินผิวเสร็จถ้าเป็นกลางวันก็อย่าลืมกันแดดด้วย แต่ถ้าสมมติเป็นกลุ่มกลางคืนก็นอนได้เลยแบบนี้เนาะเสร็จคราวนี้พี่แล้วเหมือนหนูใช้ยารักษาสิวเราต้องไปแทรกตอนไหนเราก็ต้องดูสิคะว่ายาแต่ละตัวมันต้องไปอยู่ในกลไกไหนเช่น benzac ต้องทำยังไงแล้วทา 5-10 นาทีเราล้างออกดังนั้นมันก็จะไปอยู่ในขั้นของนี่พอเราเช็ดเครื่องสำอางเสร็จ เราเช็ด cleanser เสร็จเราก็ต้องใช้ตัวนี้สิคะ benzac ใช้ benzac ปุ๊บ ใช้ benzoyl peroxide เพราะมันมียี่ห้ออื่นด้วย พอใช้เสร็จ 5-20 นาทีล้างออกพอล้างออกก็ล้างหน้าต่อค่ะคุณนี่แล้วก็ล้างหน้าต่อเพราะฉะนั้น benzac จะอยู่ในขั้นตอนนี้โอเคนะ เสร็จปุ๊บเอาพี่น้องใช้ยาแต้มสิวเต็มเลย ยาแต้มสิวใดๆจริงๆอ่ะ คือยาแต้มสิวมันแต้มเฉพาะที่พวกยาจะอยู่ก่อนประทินผิวทั้งหมด ดังนั้นสมมติมีแต้มสิวจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้จะไม่จำเป็นต้องเป็นยี่ห้อนี้เนาะก็ทาแต้มสิวก่อนเสร็จคราวนี้พอทาแต้มสิวเสร็จปุ๊บพี่หนู มีทารอยแผลเป็นด้วยหนูก็ทาแต้มสิวก่อนหนูก็ทารอยแผลเป็นซึ่งจริงๆอ่ะมันไม่ได้ซีเรียสว่าต้องอันไหนก่อนอันไหนหลังเพราะว่ามันอยู่คนละจุดอยู่แล้วอ่ะแต้มสิวก็ต้องแต้มบนสิวถูกไหม ส่วนตัวนี้ทารอยแผลเป็นมันก็ต้องอยู่บนรอยแผลเป็นแต่บางคนก็จะมีอีกที่มันเป็นสิวที่อยู่บนรอยแผลเป็นอ่ะถ้าอย่างนั้นลงสิวก่อนลูกแล้วก็ค่อยมาลงตัวนี้ระยะห่างก็เหมือนเดิมพอแห้งพอซึมแล้วก็จัดเสร็จคราวนี้ก็คิดว่าในช่วงที่คนรักษาสิวอะคงไม่มาใช้พวกแบบประทินผิวอะไรเยอะขนาดนี้เนาะถึงถ้าจะใช้ก็คงใช้เป็นที่อะไรที่เนื้อค่อนข้างบางเบา ก็ใช้หลังพวกนี้แล้วก็อาจจะต้องเว้นที่ที่เป็นสิวนิดนึงเพราะว่ามันก็ต้องระวังเรื่องของการอุดตันเช่นสมมติเป็นสิวตรงนี้ เวลาเราทาพวกกลุ่มพวกนี้ก็อาจจะเว้นที่ไว้หน่อยก็ดีแต่ถ้าแบบพี่เยอะมากสิวน้องมีทั้งหน้าเลยแต่ว่าน้องยืนยันว่าตัวประทินผิวพวกนี้ที่น้องใช้ไม่แพ้แน่นอนโอเคได้รอให้แห้งแล้วหนูจะทาโอเคได้เสร็จปุ๊บ ก่อนนอนพอก่อนนอนปุ๊บก็จะเป็นพวกกลุ่มของ สกิโนเลนหรือ retin A retin A ก็จะเป็นแนวแบบหลังสุด แบบนั้นแล้วก็ถ้าเป็นตอนเช้าก็ไม่ได้ต้องใช้พวกกลุ่มนี้อย่างนี้เนาะตอนเช้าก็อย่าลืมกันแดดอุ้ยปลิว นี้ คิดว่าน่าจะเข้าใจกันแล้วเนาะลำดับของการใช้พวกกลุ่ม skincare ว่าต้องทำยังไงจะได้แบบแต่ละคนจะได้ไม่งงแล้วว่าเฮ้ยตัวไหนก่อนตัวไหนหลังเมื่อไหร่ระยะทางอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเพ่ยมีสรุปมาให้ละเผื่องง อันนี้ก็จะเป็นลำดับ ของการใช้เนาะนี่อักษรสีน้ำเงินก็จะเป็นลำดับ step ก่อนเราต้องดู step ในการทา step แรกล้างหน้าเช็ดเครื่องสำอางล้างหน้าทาโทนเนอร์ เช็ดโทนเนอร์แล้วก็พวกประทินผิวใดๆแล้วก็ไปกันแดดสมมติคือก็ไม่ต้องงงพี่กันแดดหนูเป็น serum กันแดดหนูเป็นน้ำกันแดดหนูเป็นครีมมันอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายหนูก็ทาขั้นตอนสุดท้ายนะแบบนั้นแล้วก็ถ้ามียาใดๆก็แทรกมาตรงนี้แหละค่ะแทรกตรงในลำดับ step ที่เพ่ยอธิบายไปเนาะ โอเค วันนี้ง่ายๆ วันนี้ไม่ยาก หวังว่าคงจะเอาไปใช้ได้ถูกต้องเนาะกับสาวๆ หรือหนุ่มๆ ที่ใช้เครื่องสำอางหลายอย่างเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ